รู้ไหมสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขาดีขึ้นนะฮะส, สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราเนี่ยนะครับปีนี้นะฮะถูกจัดอันดับให้ดีขึ้นถึงสองปีติดกันมาอยู่อันดับที่ห้าสิบแปดดีที่สุดของโลกจากร้อยสนามบินแต่เชื่อไหมครับว่าดอนเมืองไม่ติดอันดับร้อยสนามบินที่ดีที่สุดในโลกของปีนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ skytrax นี่นะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการของอุตสาหกรรมการบินหรือวงการสื่อหรือว่าเจ้าของธุรกิจการบินเขาจะรู้จักองค์กรนี้ดีนะครับ skytrax นี่เปรียบเสมือนกับหน่วยงานนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการบินบริการต่างๆและผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องความพึงพอใจของผู้โดยสารที่ใช้บริการไม่ว่าจะเป็นสนามบินไม่ว่าจะเป็นสายการบินนะฮะและน่าเชื่อถือเป็นที่น่าเชื่อถือและรับรองของทุกสายการบินทั่วโลกด้วยนี่นะครับได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของรายงานสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นประจำทุกปีและเนี่ยเมษายนเนี่ยนะครับพอพ้นสงกรานต์ปั๊บเนี่ยเขาจะประกาศออกมาเลยนะครับและนี่เป็นข่าวล่าสุดที่มาเช้าวันนี้ผลปรากฏว่าจัดอันดับหนึ่งร้อยสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เอาของไทยเลยนะครับประเทศไทยฮะ เข้าชิงมีอยู่สนามบินเดียวฮะที่ติดคือสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิติดอันดับที่ห้าสิบแปดจากหนึ่งร้อยสนามบินที่ดีที่สุดในโลกปีนี้ต้องเทียบครับดีขึ้นหรือทรงตัวหรือแย่ลงปรากฏว่าสนามบินสุวรรณภูมิที่ติดอันดับอันดับห้าสิบแปดในปีนี้เนี่ยนะครับดีขึ้นถึงสิบอันดับจากปี สองพันยี่สิบสาม โอ้ สองพันยี่สิบสามเนี่ยอยู่อันดับหกสิบแปดนะฮะปีนี้ดีดขึ้นมาสิบอันดับและทำไมดีขึ้นสองปีก็ต้องถอยกลับไปดูครับว่าในปีก่อนหน้านั้นเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเคยร่วงตกไปอยู่อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ด นั้นท่านผู้ชมคิดดูนะครับ จากปี สองพันยี่สิบสอง อยู่เจ็ดสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสาม อยู่อันดับหกสิบแปดและปีนี้ขึ้นมาเป็นอันดับห้าสิบแปดแต่จำได้ไหมเป้าหมายของนายกรัฐมนตรีนี่บอกว่ายังไงฮะบอกว่าสุวรรณภูมิต้องเป็นสนามบินที่ติดอันดับหนึ่งในยี่สิบสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้น ยังห่างอยู่นะครับ ถ้าติดอันดับหนึ่งในยี่สิบเนี่ยเอาสมมติติดอันดับที่ยี่สิบก็ได้เนี่ยนะครับตอนนี้ยังเหลือระยะทางเนี่ยนะครับอีกตั้งสามสิบแปดอันดับ นะฮะอีกสามสิบแปดอันดับเลยนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิจะขึ้นไปติดหนึ่งในยี่สิบสนามบินนานาชาติที่ดีที่สุดของโลกส่วนจะปีไหนไม่รู้มันการบ้านยังคงยากอยู่นะครับทีนี้สิ่งสำคัญต่อไปก็ปรากฏว่าการจัดอันดับในปีนี้เนี่ยบางประเทศมีสนามบินนานาชาติที่อยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยติดมากกว่าหนึ่งสนามบิน เราเองก็ลุ้นนะครับว่าสนามบินดอนเมืองเนี่ยซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติเหมือนกันจะติดไหมตรวจสอบทั้งหมดหนึ่งร้อยอันดับจาก skytrax ปีนี้ปรากฏว่าสนามบินดอนเมืองไม่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในหนึ่งในร้อยสนามบินที่ดีที่สุดของโลกเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกใจเหมือนกันนะครับอ่ะผมว่าถ้างั้นถามท่านผู้ชมเลยดีกว่าเลยนะครับ สนามบินดอนเมืองไม่ติดหนึ่งในร้อยสนามบินที่ดีที่สุดในโลกท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งครับ สนามบินดอนเมืองหลุดโผไม่ติดร้อยอันดับแรกของสนามบินที่ดีที่สุดในโลกท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นด้วยส่งเห็นด้วยเลยนะฮะไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยส่งมาเลยนะครับอันนี้อยากรู้จริงๆเลยนะครับทีนี้การจัดอันดับดังกล่าวนี่นะครับเราก็ต้องดูต่อไปถูกไหมอันนี้แค่เฉพาะประเทศเราถูกไหมครับถ้าเราจัด เทียบในอาเซียนเออ เราจะอยู่อันดับตรงไหนของอาเซียนในแง่ของรายงาน skytrax สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับอันดับหนึ่งในอาเซียนคือสนามบินชางฮีสิงคโปร์อันนี้ต้องยกให้เขาฮะคว่ำเขาลำบากจริงๆนะครับชางฮีนี้ติดอันดับสองของโลกปีนี้และเป็นอันดับหนึ่งอาเซียนอันดับที่สองเนี่ยนะฮะไม่ใช่ไทยครับสนามบินจาการ์ตาอินโดนีเซียนะฮะได้อันดับยี่สิบแปดของโลก ก็เป็นอันดับสองของอาเซียนนะครับอันดับสามคือประเทศอะไรฮะอ้าวค่อยยังชั่วฮะสนามบินสุวรรณภูมิดีที่สุดอันดับสามของอาเซียนครับในอันดับสามอาเซียนและเป็นอันดับที่ห้าสิบแปดของโลกอันดับที่สี่คือสนามบิน เค แอล ซี ซี กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับอยู่อันดับที่สี่ของอาเซียนได้อันดับเจ็ดสิบเอ็ดของโลกนะฮะอันดับที่ห้าคือสนามบินดานังเวียดนามนะครับเมืองสวยๆขั้นระหว่างกลางภาคกลางกับภาคเหนือของเวียดนามนะครับสนามบินดานังเนี่ยดีอันดับห้าของอาเซียนติดอันดับเก้าสิบสี่ของโลกและอันดับที่หกในอาเซียนนะครับคือสนามบินโนยบ่ายนะฮะสนามบินโนยบ่ายเนี่ยอยู่ที่กรุงฮานอยของประเทศเวียดนามเป็นอันดับที่หกของอาเซียนดีอันดับที่เก้าสิบหกของโลกในแง่อันดับของโลกนี่โนยบ่ายเนี่ยเกือบหลุดร้อยนะฮะเพราะนี่คือหกอันดับสนามบินอาเซียนที่รับการจัดของ skytrax ไทยเราอยู่อันดับสามอาเซียนครับและเป็นอันดับที่ห้าสิบแปดของโลกนะฮะนั้นถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับที่สนามบินนานาชาติดอนเมืองไม่ได้รับการจัดอันดับให้ติดร้อยอันดับแรกสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ใครเห็นด้วยก็พิมพ์เห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยส่งมานะครับทีนี้อยากรู้ไหมครับว่าสิบอันดับแรกเนี่ยคือสนามบินอะไร จริงๆถ้าเราดูจากทั้งหมดร้อยอันดับและจับแค่เฉพาะสิบอันดับก็ได้หรือยี่สิบอันดับก็ได้เราจะพบว่าสนามบินที่อยู่ในยุโรปยังคงครองส่วนแบ่ง สนามบินที่ดีที่สุดในโลกมากที่สุดของโลกนี่ครับสนามบินของทางอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกปรากฏว่าไม่ได้ติดเลยซะด้วยซ้ำไปนะครับในอันดับต้นๆอาจจะมีเพียงแค่สนามบินเพียงสนามบินเดียวของของสหรัฐอเมริกานะครับเอเชียมาอยู่ในระดับสูสีกับตะวันออกกลางนะครับอันดับหนึ่งของโลกปีนี้นะครับคือสนามบินฮามัดของกรุงโดฮาประเทศกาตาร์และที่น่าสนใจนะนี่เป็นสิ่งที่สนามบินโดฮาของประเทศกาตาร์เนี่ยคว่ำสนามบินชางฮีของสิงคโปร์ลงได้นะครับคือสนามบินฮามัดกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เมื่อปีที่แล้วอยู่อันดับสองปีนี้คืออันดับหนึ่งส่วนอันดับหนึ่งก็ปีที่แล้วนะฮะกลายเป็นอันดับสองปีนี้คือสนามบินชางฮีของสิงคโปร์นั่นเองครับอันดับที่สามคือสนามบินอินชอนของกรุงโซลเกาหลีใต้นะฮะอันดับที่สี่คือสนามบินฮาเนดะของกรุงโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นและตามติดด้วยอันดับห้าญี่ปุ่นไม่ปล่อยหลุดมือแน่นะฮะคือสนามบินนาริตะของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโอ้สนามบินในกรุงโตเกียวนี่คว้าอันดับสี่กับอันดับห้าติดต่อกันเลยนะครับส่วนอันดับที่หก ก็คือใครที่ชอบไปฝรั่งเศสก็ชอบสนามบินนี้อยู่แล้ว คือสนามบินชาลส์เดอโกลนะฮะของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอยู่อันดับที่ หก อันดับที่ เจ็ด มาตะวันออกกลางครับคือสนามบินดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะอันดับที่ แปด นะครับใครที่ชอบไปเยอรมันก็ต้องไม่พ้นสนามบินมิวนิกนะฮะติดอันดับ แปด ของโลกครับและอันดับที่ เก้า สนามบินซูริกสวิตเซอร์แลนด์และติดท้ายด้วยอันดับที่ สิบ สนามบินตุรกีของประเทศตุรกีนะครับคุณไหมฮะประเทศตุรกีคือชื่อใหม่ของประเทศตุรกีนั่นเองนี่คือ สิบ อันดับแรกที่ดีที่สุดประจำปีนี้นะครับแม่ถ้าคนที่บริหารสนามบินชางฮีเขาก็คงหงุดหงิดนะเพราะว่าเป็นสนามบินที่ได้รับการจัดอันดับเนี่ยได้ได้รางวัลเนี่ยถึง สิบสอง ครั้งนะฮะแต่ปรากฏว่าปีนี้ต้องเสียแชมป์มงไปลงที่สนามบินฮามัดของ โดฮาของกาตาร์นะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสถิติมันมีอะไรที่แปลกๆมีอยู่สนามบินแห่งหนึ่งครับเป็นสนามบินที่มีพัฒนาการยอดเยี่ยมก้าวกระโดดเรียกว่ากระฉูด เป็นสนามบินที่เอ่ยชื่อไปแล้วทุกคนจะงงมีด้วยเหรอครับสนามบินนี้แล้วโตได้ตั้งขนาดนี้ skytrax บอกว่าสนามบินที่มีการเติบโตอย่างน่าทึ่งก้าวกระโดดมากที่สุด คือสนามบินที่มีชื่อว่าสนามบินนานาชาติโอกินาวะ สนามบินโอกินาวานี่อยู่บนเกาะโอกินาวาของประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วผมดูจากอันดับแล้วผมแทบตกเก้าอี้เลยนะฮะคือเราปกติเรารู้ว่าความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคุณภาพมาตรฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดีระดับ world class เหมือนอย่างสนามบินทั้งฮาเนดะกับนาริตะเขาติดอันดับครั้งนี้เนี่ยนะครับอยู่ในอันดับที่ เดี๋ยวสักครู่นะฮะอยู่ในอันดับที่ห้ากับอันดับที่หกแต่พอสนามบินโอกินาวาซึ่งอยู่บนเกาะโอกินาวาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ พูดไปแล้วจะใจหาย <laughs> ครับนะ คือเดิมทีไม่ได้ติดร้อยเลยนะครับ ปรากฏว่าในปีนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้าสิบเอ็ดของโลก จากอันดับเท่าไหร่ทราบไหมฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าของโลกสนามบินโอกินาวากระโดดขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดอันดับมาอยู่ในอันดับเก้าสิบเอ็ดของโลกในปีนี้ต้องยกมือตบมือชมเชยและผมจริงๆผมคิดว่านะฮะ ผู้บริหารสนามบินของหลายๆแห่ง ควรจะไปดูงานที่สนามบินโอกินาวานะฮะ อันนี้เรื่องอันนี้แนะนำได้เลยนะครับเป็นไปได้ยังไงสนามบินโอกินาวาซึ่งเคยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าของโลกในปีที่แล้วได้รับการจัดอันดับให้ดีขึ้นถึงหนึ่งร้อยแปดอันดับและมาอยู่อันดับที่เก้าสิบเอ็ดของโลกเพราะฉะนั้นถ้าสนามบินนานาชาติแห่งไหนอยากจะพัฒนานะครับอยากจะปรับปรุงอยากจะให้แบบขึ้นได้รับการจัดอันดับขึ้นไปอยู่ในเป้าหมายที่วางไว้น่าจะไปที่โอกินาวาครับนะฮะเมืองที่เต็มไปด้วยหลากหลายวัฒนธรรมที่ผสมผสานเป็นเบ้าหลอมอยู่ในโอกินาวาเพราะโอกินาวาเนี่ยนะครับมีฐานทัพของสหรัฐอเมริกานะครับมีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นตลอดจนความเป็นอยู่ของคนญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมผสมผสานกับตะวันตกของทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันกลายเป็นเมืองที่มีสีสันมากๆเกาะนี้น่าไปนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆแต่ก็ทึ่งเหมือนกันว่าทำไมก็ถึงพัฒนาก้าวกระโดดได้ขึ้นมาตั้งหนึ่งร้อยแปดอันดับแต่ระยะทางก็ยังห่างไกลแม้ว่าเขาจะอยู่อันดับที่เก้าสิบเอ็ดของโลกในปีนี้ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะว่าท่านผู้ชมคิดว่าเออไม่ใช่นะพอเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย สนามบินดอนเมืองเนี่ยนะครับไม่ติดหนึ่งร้อยอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะฮะใครไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยส่งมานะครับ